กลับมาอยู่กับ True Insider ช่วงสุดท้ายค่ะเอาอย่างที่บอกกันไปว่าคู่จิ้นพันข้าวเหนียวอย่างเวียมินเนี่ยเขาจะพาไปทำกิจกรรมสาดความสดชื่นให้หายร้อนกันนะคะ กิจกรรมจะเป็นอะไรเตาะได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราสองคนอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ที่อากาศในวันนี้ขอบอกเลยว่า ร้อนมาก ร้อนๆแบบนี้ต้องตามหาอะไรที่ทำให้รู้สึกสดชื่นกันหน่อยดีกว่าค่ะ
เจอแล้วค่ะ ความสดชื่นที่เราตามหาวอลฟรุตทาเล่ระเบิดความสนุกสดชื่นกลางกรุง จัดกิจกรรมฟรุตทาเล่ Maze Run วิ่งตะลุยเขาวงกตศาสตร์สีสันระเบิดความสดชื่น โดยได้คู่จิ้นพันข้าวเหนียวเวียร์ ศุกลวัฒน์และมินพีชยาควงคู่กันมาสวมบทบาทใหม่เป็นครั้งแรกกับหัวหน้าทีมกล้วยและหัวหน้าทีมสตรอเบอรี่ร่วมกับแฟนคลับและ runner รวมถึงยังได้เหล่าดารานักแสดงมาร่วมกิจกรรมนี้อย่างคึกคัก เรียกได้ว่างานนี้ไม่มีใครยอมใคร เล่นเอาบรรดากองเชียร์อย่างเราเราลุ้นและหัวเราะตามกับบรรยากาศการดวลในครั้งนี้
สุดยอดมากและผู้ชนะคือบานาน่า วันนี้โอ้โหแข่งขันมาแล้วบานาน่าคว้าแชมป์เนี่ยนะคว้าชัย
ก็ไม่รู้สินะ
เดี๋ยว
เฮียบอกเฮียจะยอมไหมเนี่ย
ดูสิ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับหัวหน้าทีมกล้วยและก็ทีมสตรอเบอรี่นั่นเองก็คือพี่เวียพี่มินค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมเมื่อกี้นี้
ก็สนุกมากค่ะแล้ววันนี้ก็คู่จิ้นของเราก็กลายเป็นคู่แข่งนะคะ สนุกสนานแล้วก็บัฟกันทั้งวันค่ะ
โอ้ยต้องเหมือนพี่เวียจะต่อให้นะคือพี่มินชนะ
ชนะตลอดเลยครับ แต่ว่าสุดท้ายแพ้
สุดท้ายก็ต้องแพ้เนอะแพ้ใจ
ก็แพ้ใจค่ะได้ยินหรือเปล่าคะต้องบอกว่าก่อนจะขึ้นมาบนเวทีนี้เราก็บัฟกันตั้งแต่หลังเวทีแล้ว
ค่ะ
ค่ะพี่เวียว่าโอ้พี่มันไม่มีทางแพ้แน่นอน แต่ว่าพอแพ้ไป3เกมแรกพี่เวียก็เริ่มห่อเหี่ยวแล้ว
อ๋อ
ดีนะที่ลูกทีมทำให้ชนะขึ้นมาได้เกมสุดท้าย
แต่ว่า
ตัวเองไม่มีส่วนเลยใช่ไหม
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วทำกิจกรรมร้อนๆแบบนี้เป็นไงมั่ง
ไม่มีผลนะ
ไม่มีผลครับเพราะสุดท้ายเกมสุดท้าย
ใช่
กินไอติมอีก
ใช่เกมสุดท้ายเราก็มีไอศครีมให้กิน
ใช่ครับ
บรรยากาศก็เย็นชื่นมื่นไปด้วยรสชาติที่อร่อยอร่อย
ค่ะร้อนๆแบบนี้หงุดหงิดมีอะไรแก้แบบทำให้หายหงุดหงิดบ้างไหมคะ
ก็หาผู้หญิงมาพัด
ไม่ใช่ค่ะทานไอศครีมสิคะ
ครับ
ทานไอศครีมก็พอ
ครับ
ไม่ต้องถึงกับหาสาวๆมา
ครับ
โอเคค่ะยังไงขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สัมผัสความอร่อยของไอศครีมฟรุตทาเล่สมูทตี้รสสตรอเบอรี่และรสกล้วยได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ฉีกซองก็พร้อมอร่อยสดชื่นได้ทันที ติดตามกิจกรรมสนุกๆเพิ่มเติมได้ที่ facebook.com/fruitale แหมแหมแหมคู่นี้เขาก็หยอกล้อกันน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการ True Insider แล้วค่ะ ขอฝากรายการ True Insider Weekend ในวันเสาร์นี้ไว้หน่อยนะคะ กับความน่ารักของแม่บ้านมีหนวด ที่จะมานั่งพูดคุยแชร์ความสนุกให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ แล้ววันนี้ต๊อกก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับรายการที่จะพาคุณก้าวเข้าสู่โลกแห่งวงการบันเทิง ทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลัง ประเด็นไหนร้อนเราจะเจาะลึกข่าวไหนดังเราจะตามติด เรื่องไหนโดนเราจะขยาย ทุกเรื่องที่คุณไม่รู้ คุณจะได้รู้จนคุณต้องหยุดและฟัง เพราะเราคือ True Insider ค่ะ แล้ววันนี้ต่อก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
เวลาไปเจอเด็กๆนี่เด็ก ๆเขามีกริยายังไงกับเราบ้างอะเด็กแบบ5 ขวบ
ส่วนมากถ้าไม่กลัวก็กลัวพี่
คุณแต่งชุดนี้ไปญี่ปุ่นเลยเหรอ
ใช่พี่
ไม่กลัวเขาไม่ให้เข้าเหรอเอาจริง
ก็ใส่แล้วอ่ะพี่ถ้าไม่ให้เข้าก็แก้ผ้ามีกรณีเดียวอ่ะถ่ายรูปเสร็จเราก็แท็กเพื่อนเยอะมากหนูเป็นเพื่อนกันจริงเหรอลูกหนู ไปเป็นหางเครื่องที่ไหนอ่ะเราก็
อ๋อ
เนี่ยป้ามาเต้นหน้าวัด
ไม่ค่อยชอบกับคำว่าเน็ตไอดอล
อือฮึอือฮึแค่คนคนหนึ่งที่มีชื่ออยู่ในโลกโซเชียลทุกคนดังได้ไม่ใช่เรื่องแปลก
เพราะอะไรครับ